อันนี้ระเบียงปะ
สามอีกหนึ่ง ระเบียงระเบียง สาม
ตามให้
สาม
ไป โจวิ่ง ลากไปลากไปลากไปปีไฟอะ ลากไปลากไป
สอง
ข้างบน เบิร์ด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 
ตรงนี้ทั้งสอง
ตึกนี้เบิร์ดไปล่างไอ้ตีนพี่ ไอ้ตีนพี่น้อง บิน
คิดไม่ล่วงเลยเหรอ
อีกตัวนึงตัวนึงตัวนึงอยู่นี่อยู่นี่ตัวนึง
ล่วงไป
มาดิไอ้เหี้ยใครขับรถอีกเนี่ย เป็นพวกกันมาดิหน้าเบียร์ตัวนึง
มาดิ
รออยู่เร็ว ตายหมดข้างบนข้างบนวิ่งอยู่
เฮ้ยข้างบนมีคน ต้นไม้เชี่ยเรื่องไม่ต้องเติมมาดิ
เฮ้ยซ้ายมีอีก
น็อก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 
ซ้ายซ้ายซ้ายตัวนึง หลังหินนี้ ขับรถให้หน่อยล็อกให้เอาดิ เร็วเร็ว ขับรถดิคนนึงเร็วล็อกให้อยู่ ทีมตรงนะทีมตรงทีมตรง
ไอ้โจ้เราด้วยโจ้ โจ้เราด้วยโจ้
มันออกแล้ว เจ็บมากขาดเม็ดเดียว
เฮ้ยข้างบนนี้ข้างบนนี้ไง เอาต้นไม้พี่โจ้
มันเจ็บมากขาดเม็ดเดียว โอ้ไอ้เหี้ยอด แดก
ต้นไม้น็อก มีอีกว่าต้นไม้อ่ะ
ไม่อยู่แล้วหินไปไกล
ไม่มีแล้ว
มีอีกตัวโจ้นอนอยู่
แล้ว
เจอเปล่าเพื่อน
ไม่มีแล้วไปเยี่ยมพี่โค
ไอ้โจ้นอนอยู่เพื่อน
จริงจริงเดี๋ยวกูขายไปเลย
I need a side scope.
คือข้ามตรงนี้
เอามาดิมาดิ
แค่คิดว่ามันตายหยุดยิงคิวฟีดมันก็ขึ้นพร้อมกันอีก กูท้อเลย
ไอ้เคี้ยมันอยู่ต่อบักเคี้ย
ไหนวะ ล้อ
ดอนด้วยเคี้ยอย่างห้าว
มันแตก
ไอ้พี่ไปพี่ไป มันเห่าไง
ได้
มันเห่า
มันได้เปลี่ยนคันมาว่ะ
ไอ้เชี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยโทร ที่แม่งขับรถวนไปวนมาไอ้เหี้ยโคตรเยอะ
ตี้ใครก็ไม่รู้แม่งขับรถโอ้โห เหี้ยกรี๊ดมือผมอะ
คิด กุ้งเผาอ่ะ
จะหลบทางไหนแล้ว
หาแนวร่วมกุ้งเผาครับ ครับ
กุ้งเผาเราสอง
หาแนวร่วมกุ้งเผาจ้า อยากกินกุ้ง
หรือว่าคน
เฮ้ยมีน้ำมันด้วย
โคตรเท่เลยว่ะน้อง
จริงบัตรก็มันดีเหมือนกันนะเนี่ยอ้าว
กินดิสัตว์
ฝากท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี
เปลี่ยนแล้ว
ไป
หากวันไหนใจไม่มี เฮ้ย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  เกินไปนี่
ไอ้เหี้ยกูบักอีกแล้ว
เฮ้ยบรรจง แม่ตามมากันใหญ่ ตามมากันใหญ่ตามมากันใหญ่
อ้าวอด
โคตรล้านไอเด็กเหี้ย
ใครคือตุกติก ตุกติก เลือดแนบปะ ขับให้แน่ใครอยากขับ เติมน้ำมันให้
โอ้ my god
ขับบ้างน้อง หัดขับรถน่ะ
หัดขี้เกียจนะมึงอะ เมื่อวานกูขับได้แหละ
ฮะ เมื่อวานเราเล่นด้วยเหรอ
ขับชีวิตจริง
ขับไปเซเว่นไง ลืมแล้ว
ขับ ไม่เล่นเมื่อวานเราไม่เล่นเกม
ขับไปเซเว่นไอ้เหี้ยเบียร์บอกเมื่อวานเราไม่เล่น
อ๋อโอเค ได้ยิน แล้ว
What the fuck
ไอ้ซ้ายเปล่าวะไอ้ซ้ายเปล่าวะ
ได้ยินแล้ว สายปะวะ
คนละเรื่องเลย
ไอ้ เฮ้ย
จ้ากูมาสกามาโต ไม่มีคนเลยว่ะ
รถฮอกรถฮอกรถฮอกเฮ้ยมีเฮ้ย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  มีเสียงประตูเปิด
อาชิโนโมโตะ
มีปะครับ
ไม่เห็นนะ
ไปไหนเดีย
ดูแสดงเส้นทาง อยู่ข้างล่างกัดกา พี่มันน่าจะขึ้นมาโพวันวะโท
ไปโพ
เราเปิด GPS ดูดิมันเดียว
ไปบางแสน
ไปคืนนี้เลยปะ
ไปอีกแล้วเหรอ
ไปดิ ไปอีกแล้วตอนไหนแล้วพี่ไปมาตอนไหนวะ
ปีที่แล้วอะดิ
มึงฝันแล้ว
หรือไปก่อนร้านดีวะ
ตอนนี้นะ
เออ
ปีที่แล้วอะดิ
เราไปกันมาตอนเดือนไหนวะพี่โค
ใครแต่กูไม่ได้ไป
หมายถึงว่าเกาะล้าน ไม่ไปกัน
ไอ้เหี้ยไม่รู้อะไรไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่จอดรถ
เราไปก่อนจ้ากันตอนไหนวะไอเบียร์
รถมา
ไอ้เหี้ยรถ
เหี้ย
เอามัน
ว่าไงเรนเจอร์
มึงโดนนะ ไอ้เหี้ยมึงไม่คิดจะหันมายิงสวนบ้างเหรอกูถามจริงอะ โอ้ ยังชอบเพื่อนอีก
นี่ใครขับรถที่นี้บอกเลยโดนด่า
ไอ้เหี้ย เอ้ยสรุปเราไปไหนกันมาวะ
ตัวไอโทอย่างวาบอ่ะตัวไอเบียร์อย่างวาบอ่ะ
ฮะ สรุปเราไปไหนกันมาวะ
เด็กมันลน
ไม่ได้ไปไหน
ไม่เสม็ดก็ไม่ได้ไป
โอ้ ไปภูเก็ตเปล่า ก็ไม่ได้ไป
ตัวตัดตัวตัด
ก็ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้าน
ไปไหน มึงจะไปไหนอะ
น้ำมันรถเรา
ฮะ
อยากไปเที่ยว
เมียไปไหนตัวนี้ ไปเยี่ยวไหนห้องน้ำไง
ไม่
เชียร์ผมต้องขึ้นก่อนอ๋อ
น้ำมันอะขับดิ
เติมให้ไปดิ
เอาได้เนาะ
<laughs>
ชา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 
เชื่ออะไรวะดิ
เฮ้ยอะไร มึงเป็นอะไร
เชื่ออะไรวะดิ กูท้อว่ะ
มีเลย
ไม่เคยเล่นเกมแล้วลำบากใจขนาดนี้
อุ้ย
อันนี้วะเนี่ย อ่ะ
สี่ซ่อ
พี่โคก พี่โคก
ฮะ
เอ๊ะ โจเดชอุดมเขามาเล่น PUBG ด้วยนี่คิดว่าแค่ร้องเพลงนะนี่
สีซอยโทนี่ฟังไงไอโจบอก
เอาตัวนี้เป็นควายดิ
ปากนะ ปากนะ
ยิปปี้ยิปป่า
ไอ้นะยิ้มปี้ยิ้มป้า ยิ้มแย่เหรอ เฮ้ยรถจอด เปลี่ยน
ปึ๊บ
ชุบ
คนหายแดด
จึ๊บ
อ้าว เชี่ยผมขึ้นรถบัสว่ะแม่งทำไงดีวะ
เรื่องมือตัด
ใช่น้องเดี๋ยวพี่ดูให้
มึงก็อยู่นี่แหละ
เออจริงพี่ดูดิ
โอเค
เดี๋ยวกูรอมือรี
โอเคน้อง
มันไม่มีว่ะ
เด็ด ดีตัวดีตัว
มันไม่มีอีกวะ ดีเกมแป๊บเดี๋ยวมา
ดีเกมดีเกม แน่
มาแล้วมาแล้วไปดีเกมเสร็จพอดีใครทำอะไรผมวะเมื่อกี้เอาดีเกมมา
รีเกม รีเกมหน้าไอ้เหี้ยกูตบเลย กูเกมยังไม่ออกเลยไอ้เหี้ย
เอาไอ้บริษัทโปรแม็กมันรีไว้มันจะไม่เห็นปืนออกโอ้
เว้ย
ใช้จริงไหมเนี่ยใช้จริงไหมเนี่ย
โกหกยังไงให้ฟันเหลืองไว้เเหลือง
พี่ถอยได้ไปจริงเดี๋ยวเขาขอโค้ดหน่อย
เหลือง
พี่เบียร์ผมสงสัยมานานแล้วทำไมหลายคนได้เล่น PUBG ถึงปรับภาพระดับดี
เฮ้ยทำไมมันลงพอดีเลยวะไอ้ดรอปอ่ะ
ไม่ไออันนี้ดี ดีกราฟิกดีอะคือ
เฮ้ย MG
ภาพมันจะสามารถปรับไอ้นี้ได้
ไปเปล่าเอ้ยเอาเปล่า MG
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไร
ไม่เอา เฮ้ย ต่อสามพวกสามก็ไม่เอามีจริง
ไม่เอาไม่เอามีแล้ว
มัน ถ้าเครื่องที่มันไม่ไหวอะไอ้แกมันจะปรับดีเห็นไหมเนี่ยมันสามารถปรับ 90 fps ได้สมดุลปรับไม่ได้ HD HDR ปรับไม่ได้เห็นปะ
โอ้โห
จะได้แค่ frame rate
โอ้โห รถมันบินไม่ได้น้อง
มันมีหลายอย่าง frame rate FPS สูงสุดมัน ตั้งได้ไม่เหมือนกัน
แฟมแรก
frame อะไร
แฟมแรก ก็พอดีเป็นคนเตี้ยก็จะเรียกว่าแฟมแรก
เฮ้ยมีคน
เออรถทิพย์
เฮ้ยข้างหน้าก็มี
ไอ้รถจิ้มเหรอ
อันนี้ตีนี่มาดิ
ฮ่าเฮ้ย
ไปข้างบน
ไปทางซ้าย
โหเอาข้างบนดิรออะไรอ่ะ
บ้านหมาบ้านหมานี่
โหเต็มเลยเชี่ย
วู้ วู้วู
ก่อนเดินบ้นละกัน
มาดิ
แตก
กูจองตัวซ้าย
เทนี่เทนี่
โอ้ย หน้าเนิน
Marked a location.
โอ้ย
ตัวซ้ายเจ็บโอ้โหกูโดน
อ้อ
เอาเพื่อนเลย
สะบัดนี่ มาลงไปพี่ได้ครับ
แตก
มาลงมีซ้ายนะ
หมด
ถึงอ่ะ
เหลืออีกตีนึง
เตียงอยู่ น็อกหนึ่ง
ในซอยนะ
จิ๊กซอว์เนาะ
ทิมเลยทิมเลยน้องหนึ่งทิมเลย
แต่ยังอ่ะ
ทิมซ้ายนะตึกซ้ายนะตึกขวามีอีก
ทิมเลยนะเอารถเทล่าไปไหม
ทิมเลยทิมเลยพี่ล็อกให้อยู่
ไปทิมเลยไปทิมเลยสามคนอ่ะเดี๋ยวกูรอ
เอ้า มาด้วยมาด้วยกันมารับผมด้วย
เอ้าที่ปั๊มยาติดอยู่เลยสัตว์
มันอยู่ห้องนี้
อี
รับด้วยครับโอ้โหเชี่ยอะไรครับนี่
โอ้ยเฮียตึกตรงข้ามยิง
ตัก
ตึกนี้มันจะยังไม่ชุบกัน
มีสองชุบแล้ว
โอเค
สองตัว
ดาดฟ้า
ระเบียงว่ะ
เฮ้ยมันอยู่ตรงเนี้ยไอห้อง
อยู่ขอบอยู่ขอบ
ตรงระเบียงปะ
ตรงกลางอ่ะเออ
รอนะเดี๋ยวไอ้ตึกตรงข้ามอ่ะเดี๋ยวกูจัดการให้ระเบียงอ่ะ
น็อกมาโถ น็อกหนึ่ง
อันนี้ระเบียงปะ
สามอีกหนึ่ง ระเบียงระเบียง
เออ
สามสาม
หมดเลย
เดี๋ยวอีกตึกหนึ่งคุณตี้ วิ่งดิล็อกให้ เอาไปวิ่งวิ่งวิ่งล็อกให้ ไป
ซ้ำแม่บนตึกอ่ะ
เอ้ยมีมาตึกอยู่
ตามให้
ซ้ำ
ไป จะวิ่ง ลากไปลากไปลากไปปิดไฟอะ ลากไปลากไป
สองสอง
ข้างบน เบิร์ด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 
สองตรงนี้ต้องสอง
ตึกนี้เบิร์ด
รอน้อง
สองสาม
มาแล้ว อยู่ไหนวะ ไปล่างไอ้ตีนพี่ไอ้ตีนพี่น้อง โอ้ บินโอ้เน็ตกูค้างอีกแล้ว
แบบละ
เน็ตมันโคตรโง่
ยิงสี่ตัว
แตก
แบบชิวๆอ่ะ
แตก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 
เฮ้ยขึ้นอา แล้วน้ำค่อยปั๊ม
มึงโรคอะไรอะน้อง เรืออะไรอ่ะ
เลี้ยนว่ะเขาว่าเองเลี้ยนว่ะโถเลี้ยนอะไรอะวะ เฟสดาว ไม่บอกเฟสดาวว่ะพี่ ดีครับสวัสดีครับ
ฟันหลุดจริงไม่เอานะ
นี่
เรียวเรียวเรียวฮี เรียวเรียว เรียว
เรียว
ไอ้ทำไมเอาอะไรจี้ฟันคอ
เฮ้ยมีคนเก็บของอยู่
นาย
ไอ้นี่ ไม่รู้จักอันนี้ ไม่รู้จักเจ้าแห่งยุโรป
ปักซึงจึงปะลึงปึงปึงจึงจึงจึงมันจะมี
อยู่ไหนวะ
ตึงตึงตึงกับมึงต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 ึง
ต้องกลัว โอ้
กับ
เชี่ยขับรถกูท้อเลย
เอ้า
ไม่มี AW นะ
ก็ไม่เห็นว่าไม่เห็นมีใครโดนยิงเลย
ไม่เห็นแบบรถ
อารมณ์ทรงตรงมังตังตังตุงตึงจุยตะลังมันตรงกำมังกำปังปุย
ทหารเหรอแบบ ขี่รถยิงอ่ะ
ร้องไงให้ไม่ติดลิขสิทธิ์ร้องแบบนี้แหละ พี่เบียร์สรุปพี่สั่งป่ะน่ะ
ยังไม่สั่งเลย
ขี้มูกอะนะ
จะกินเหรอ มีปลาหมึก
โอ้โหไอ้ตัวนี้จะกินขี้มูกเหรอ
ไม่กิน
มีปลาหมึกกับกุ้งเผาเลย
อยากกินกุ้งเผาอยู่นะ
สองตัว สองโตกูจะไปหามึงที่ไหนนี่
สองโต กับแมวครับอ้าว
สองโตไหม เอา
รถระเบิดตาย
ตายเลยโซน ฮะ
โดนระเบิดตาย เหลืออีกหนึ่ง
วงเริ่มเติม
พูดไปพูดมาก็เพิ่งแค่สองเกมเองนะ
นี่ เราทำแบบตี้เก็บคอนเนี่ยโอ้โหรับรองเราขึ้นแบบอย่างไวอ่ะ
ครับ
อืม
ดีครับ
แล้วนี่ ไปมีคนตัวท้าย เดินนอนดูนอนไป หิว
พวกจะนอนเปรย์อ่ะ
เชียร์หลังขึ้นดีกว่าเล่นกันทุกวันนะกำลังตึงเลยเอ็ดมาเตอร์แล้ว
อีเรื่องนี้ยิงไป20